ครับสวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองเสียมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ วันนี้ก็มีงัวมาฝากครับพี่น้องครับ ครับไปเบิ่งรายละเอียดงัวกันเลยครับครับผมครับครับ ครับมาเบิ่งรายละเอียดงัวกันเลยครับผม ครับ มื้อนี้ก็ได้งัวแม่ลูกมาสองโคมด้วยครับ โคมผู้กับโคมแม่ด้วยครับพี่น้องด้วยครับเบิ่งเลยครับ ทางนี้อยากย้อนแสง ครับ นี่ครับได้มาใหม่ครับโอ้ยงัวลูกแรกครับขาดน้ำเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีหญ้าหลายๆเอาไปเลี้ยงไปขุนครับเป็นตัวไม้ครับนี่เป็นกำไรครับนี่แหละ เบิ่งเนี่ยโครงสร้างใหญ่ครับ140บวกลบครับไปหา145บ่เด้อ แม่โครงสร้างใหญ่งัวลูกแรกเด้อครับรับประกันค่าโทค่าถอนครับ15มื้อครับเบิ่งลูกชายครับ ลูกชายก็สนเข้าแล้วไหมครับ ครับ ลูกชายกับ สนเข้าแล้วเด้อ8-9 เดือนแม่บ่รู้ว่าทับบ่ทับงัวลูกแรกแล้วครับ งัวเขาเจ้าเลี้ยงบ่ถึงครับเขาเจ้าปล่อย นี่เอาไปใส่หญ้าพี่น้องเปิดราคาถูกๆนะครับ 19,900ครับนี่ เบิ่งเลยครับงัวบ่ถูกตัวละหมื่นพี่น้อง ไปเลี้ยงใส่หญ้ามันสิเป็นตัวไม้ครับมันโค้งสร้างมันได้สีมันได้แดงเข้มเม็ดบักขามครับ นี่งามๆครับเบิ่งรถครับ โอ้ย เบิ่งลูกชายครับลูกชายสนเข้าแล้วเด้อครับครับ หญ้าหลายๆพี่น้องเด้อ 19,900ครับรับประกัน แข้งขาครับ มันได้โค้งสร้างโค้งใหญ่ได้สดงัวลูกแรกครับตัวนี้เราก็ข้อมูลเด้อ ก็บ่รู้ว่าทับบ่ทับเด้อครับ เฮาไปนั่นเอาก็นี่ โอ้ยงัวเขาเจ้าหลายตัวครับเลี้ยงบ่ถึงครับพี่น้อง งัวปล่อยเป็นสิล่ะครับเบิ่งเลยครับ ได้ลำใหญ่ลำยาวเลยครับแม่เบิ่งเลยครับ ครับน้ำใจน้ำลางดีนมมีทิ้งก็มีข้าวโพดครับ ครับเบิ่งเลยครับบ่ใจปัญหาหรอกเล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลังนะครับเบิ่งเลยครับ ส่วนหน้าก็ถือว่างามครับได้เครื่องดำเครื่องบดครับ แม่ลูก19,900ครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ ครับลูกชายมันใหญ่หรอแม่ครับสนเข้าหรอแม่ครับ ครับ อันนี้มาเบิ่งครอบที่สองครับ ครอบที่สองลูกแม่เด้อครับพี่น้องเด้อ นี่เบิ่ง ลูกประมาณเดือนหนึงเนี่ยครับลูกแม่เด้อครับนี่ก็หนาเลี้ยงหนาเจ็บเด้อครับเนี่ย นี่ได้เครื่องดำเครื่องบดทั้งแม่ทั้งลูกได้ครับนี่ แม่โพนอ่างลางครับนี่ ความสูงแม่อยู่ประมาณ 140บวกไปหา145เด้อครับ ลูกตัวที่สองนะครับนี่เบิ่งลูกสาวครับสาวงามๆครับลูกแม่แล้วครับเอาไปเลี้ยงครับ นี่ครับเบิ่งเลยครับลูกสาว น่ารักดีผมก็ได้เดือนหนึ่งครับ ก็เลี้ยงอยู่แล้วครับเลี้ยงกินยา นั่นแหละ นี่ เครื่อง แม่เครื่องอมเครื่องดำแดงอะครับเบิ่งนี่ครับแม่มันโพนดีอ้างดี งัวทองสร้างอ้างเลือกครับงัวจ้อยว่าเป็นเด้อครับงัวโพน ลูกตัวที่สองนะครับเบือลึงน้ำเต็มลางย้อนอ่อนต้น เล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลังแล้วครับ ครับปล่อยกินหญ้าครับ นี่ครับ พ่อแม่ลูกนี่ เปิดราคาไว้ 23,500เด้อครับ นี่ น่าเลี้ยงเลยครับเพราะมันแม่น้อยๆครับ ครับนี่เอา ว่าตามสภาพเด้อครับพี่น้องเด้อนั่นละ ครับ 23,500ครับ นั่นละส่งให้ฟรีตัวอีสานครับ ขันเหมาเบิดเลยทั้งสองคู่ ก็สิเป็นสี่ เอารถให้เลยครับก็เอาสองคู่สี่ตัวเนี่ยครับ เอา42,000เลยครับขันแล่นเที่ยวเดียวครับ เนี่ย ว่านก็ขอขอบคุณพี่น้องทั้งสีคิวด้วยครับ ครับ โอ้ยไปส่งคำสุ่มหนึ่งครับ หญ้า เพียงข้อเลยครับหญ้าบ่อึดโอ้ยอ่อนซ่อนเลย ผมว่างัวจ้อยไปมันจะเป็นตัวไม่หรอกครับ พี่น้องนะเอาไปเด้อครับเนี่ยกันเห็นแม่ลูกคู่นานั่นนะครับ นาเลี้ยงนาเจ็บครับ นี่แม่บ่แม่นแม่น้อยๆเด้ครับแม่โพนอ่างหลังนี่ดีหน้าก็งามๆครับ ลูกตัวที่สองนะครับกินหญ้าดีๆบางหญ้าแห้งมันก็กินมันอึดหญ้าที่กินด้วยครับ นั่นแหละเบิ่งรวดพี่น้อง หญ้าอึดครับ นี่ครับวนเดี๋ยวกินได้หญ้าครับนั่นละ งัวหิวหญ้างัวอึดหญ้าครับ หางก็ถือว่าลามลงมาพี่ละครับก็รอรีบหน่อยเด้อครับพี่น้องเด้อ ครับ รับประกันครับ รับประกันตำหนิบ่ต้องห่วงห่วงเล็บดีครับ เล็บ ครับเล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลังเด้อครับ แม่หน้าโหนกนู่นดีครับพี่น้อง ครับนั่นแหละเบิ่ง23,500ครับนั่นแหละ กันเหมาเบิดเลย42,000เด้อครับแลนเที่ยวเดียว ต้องลูกสาวอีกมาอยู่นำลูกตัวผู้ครับ เนี่ย เบิ่งครับ นี่ครับลูกสาว สาวก็ถือว่าบ่ขี้ร้ายหรอกครับ สาวก็เดือนหนึงครับ ไปปรุงเอาครับ ไปเลี้ยงเอาครับนี่ฮะ ครับนี่แหละ ครับเนี่ย นี่ลูกสาวครับลูกสาว สาวก็ได้เดือนหนึ่งครับนั่นละเบิ่งครับ นั่นละ ตัวโคโมตัวคนโลนแม่ครับ ใกล้กว่าเขาจะไปรุ่นตัว ที่ในท้องตัวครับ เนี่ยเสือเอาเลยครับมากลูกตัวแม่ครับ <laughs> กำลังเริ่มกินหญ้าเป็น เริ่มหญ้าปอดๆจะสั่งครับ 23,500แม่ลูกแม่ลูกแม่ กันแม่ลูกลูกผู้ ครับ 19,900ครับพี่น้องนี่โอ้ยงัวตัวบักใหญ่งัวบ่ถึงตัวละหมื่นผมว่าเงินหลาย นี่เอาไปเลี้ยงไปเก็บเอาไปใส่หญ้ามันเป็นตัวไม้ครับเบิ่งแม่มันโลดเนี่ย ได้ลำใหญ่ลำยาวสีมันได้พร้อมครับมันขาดน้ำเลี้ยง ครับเลี้ยงมาถึงครับพี่น้องเบิ่งในหญ้าแห้งมันก็กินได้ แต่เลือดส่วนสัตว์งัว กันไปมองได้มองหญ้าหลายๆมันก็เป็นตัวไม้เท่านี้งัว มีแต่กำไรเบิดครับเนี่ยเอางัวจ้อยไปไว้ไปเลี้ยงเนี่ยครับ นี่แหละครับมันบ่เต็มครับ อ้วนมากก็เป็นกำดอกกำไรต่อไปครับพี่น้อง ต้นเหลี่ยมตาแดดส่อง ได้จักหน้าที่แล้วล่ะนี่ก็ได้ แม่ลูกคมโพนี่19,900เด้อครับ เป็นคมแม่นั่น 23,500มาคมได้เรียกเอาครับคือเหมาเบิดเลยก็ได้ผมลดให้พิเศษ 42,000ครับ ตรงให้ฟรีทั่วอีสานเบิ่งนะกินหญ้านี่เบิ่งนะครับหญ้าแห้งๆมันหิวโหยครับพี่น้องโอ้ย อุ้ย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 หัวแม่ ว่าบ่ได้กินหญ้าครับ ครับ นั่นล่ะเบิ่งคักๆหลอดนี่มันสดดีครับงัวลูกแรกนี่ครับ นี่เอาไปใส่เลยครับเอาที่ไปเลี้ยงครับเป็นต้นเป็นห้อนเลยครับ มันจอยแม่กับว่าหูว่าทับบ่ทับหรอกครับ มันเป็นงัวหลายตัวเขาเจ้าเลี้ยงบ่ถึงครับพี่น้อง นั่นล่ะ เอาพิจารณาเบิ่งครับก่อนตัดสินใจ ตรงที่สวยอีสานนั่นนี่แหละครับใกล้ๆบ้านเฮาเด้อครับพี่น้องเด้อ พอทำงานผู้เดียวครับ เอาครับพี่น้องเอา ครับผมก็ขอ ขอบคุณที่รับชมคลิปช่องสุภาพฟาร์มด้วยครับผม ครับก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ